ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมบีคิงนะครับ จากเพจรับซื้อขายฝากที่ดินปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่จะขาย ที่ดินแปลงนี้นะครับ 11 ไร่นะครับผม ที่ดินแปลงนี้ติดถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชนนะครับผม เนี่ยนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ อยู่ในชุมชนน้ำไฟก็พร้อมแล้วนะครับ เนี่ย แปลงนี้หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณน่าจะ270 เมตรนะครับ แปลงนี้นะครับ ก็ ถ้าใครสนใจที่จะแบ่งนะครับ ที่จะแบ่งก็แบ่งได้นะครับ แปลงละ2ไร่นะครับ แปลงละ2ไร่ก็อยู่ที่ 650,000นะครับ แปลงนี้มีอยู่11ไร่นะครับ แบ่งแปลงละ2ไร่นะครับผม ก็ได้นะครับ หรือจะซื้อยกแปลงก็ได้นะครับ ติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างมากๆครับ แล้วก็นู่นนะครับ จะเห็น วิวเขานะครับ ทิวทัศน์ นะครับ ผมวิวเขาที่ดินเป็นทุ่งนานะครับ ไม่ต่ำกว่าถนนนะครับ ผมไม่ต่ำมากมายนะครับ น่าจะประมาณ น่าจะหัวเข่า ได้นะครับผม เพราะว่าพื้นเดิมก็เป็นพื้นนานะครับ น้ำไม่ท่วม เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผม ลงไปให้ชมนะครับ เนี่ยผมลงได้นะครับเนี่ย พื้นนาและดินสวยด้วย น้ำก็ไม่ท่วม ดินนานะครับ ดินสวยเลย แล้วก็จะมีทิวทัศน์วิวเขานะครับ ถ้า เอาต้นไม้ทิวตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าทิวต้นไม้อยู่ตรงนี้อยู่ในที่นะครับ เอาออกก็จะเห็นวิวเขา ก็อาจจะไม่ชัดนะครับ แต่ก็เห็นนะครับผม แต่ก็มีวิวให้ชม 11 ไร่นะครับ เนี่ยนะครับ ติดถนนคอนกรีตครับ รถ สวนกันได้เลย ถนนคอนกรีตกว้างมาก แล้วก็เข้ามาจากถนนสุวรรณศรเนี่ย เพียงแค่ประมาณน่าจะประมาณ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ใกล้ๆครับ ไม่ไกล แล้วก็ที่ดินก็สวยมากด้วย น้ำไฟก็มีพร้อมแล้ว ถ้าใครสนใจที่จะมาแบ่งซื้อที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทำโคกหนองนาปลูกบ้านทำสวนทำเกษตรเนี่ยสบายเลย อยู่ในชุมชนด้วยครับเนี่ยเขาก็มาปลูกบ้านทำบ้านกัน เนี่ยนะครับ เพราะมันอยู่ในชุมชนอยู่แล้วไม่เปลี่ยวครับ สบายสบายครับผม แปลงนี้ ตรงนู้นก็มีสระน้ำด้วยนะครับ กว้างอยู่ประมาณน่าจะ 70-80 ตารางวา ตรงด้านหลังก็มีคูคลองน้ำนะครับ สนใจมาแบ่งซื้อได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าที่ดินแปลงนี้นี่สวยมากๆครับ เนี่ย ติดถนนคอนกรีตเลยนะครับเนี่ย อยากให้ทุกท่านมาชมครับ ถมก็ถมไม่ลึกครับ เพราะว่าพื้นนาเนี่ยน้ำไม่ท่วมครับ อย่างที่ผมลงไป ให้ทุกท่านได้ชมเมื่อกี้นี้ สนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อทักแชทแอดไลน์มาได้เลยนะครับหรือโทรศัพท์คันเข้ามานะครับ ก็สำหรับแปลงนี้นะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายภาพมุมสูง ไว้ให้ทุกท่านได้ชมกัน เพราะว่าวันนี้ รีบครับ เลยไม่ได้ถ่ายมาหรือว่าบางแปลงบางคลิปอาจจะอธิบายรายละเอียด ไม่ได้ชัดเจนมากมายนะครับ แต่ที่ดิน ทุกๆแปลงที่ขายนะครับ ถ่ายจากสถานที่จริงๆ นะครับผม สนใจก็ทักมาได้ครับ แปลงนี้สวยๆเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอที่ดินแปลงนี้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมครับ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชม ครับผมขอขอบคุณที่ติดตามครับสำหรับวันนี้ ก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ